สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทยกับดิฉันวรรณสาสมัครสรุตค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดความโกลาหลในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ จากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่รู้สึกได้อย่างชัดเจน ทั้งในเชียงใหม่ นนทบุรี กรุงเทพ ในอาคารบ้านเรือนโดยเฉพาะอาคารสูง มีการสั่นไหวโยกไปมาหลายนาทีทำให้ผู้คนที่อยู่ในบ้านเรือนและอาคารต่างพากันวิ่งออกมากลางแจ้งเพื่อความปลอดภัย โดยในพื้นที่ย่านพระรามเก้าได้ยินเสียงดังมาจากอาคารสูงที่กำลังก่อสร้างหวั่นเกรงเรื่องความปลอดภัยและมีรายงานได้รับความเสียหายในหลายพื้นที่ด้วยค่ะขณะที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาขนาด เจ็ดจุดสี่ ลึก สิบ กิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรได้รับแจ้งรู้สึกสั่นไหวในหลายพื้นที่ทั่วประเทศบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครกรมอุตุนิยมวิทยาและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิดและได้รับรายงาน after shock เป็นระยะระยะขณะนี้เหตุการณ์ยังไม่สงบและได้รับรายงานความเสียหายในบางส่วนแล้วค่ะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธานส่งมอบเงินจำนวน สามสิบสาม ล้านบาทให้แก่สำนักงานปปง.ดำเนินการคืนและชดเชยให้กับผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงกรณีการจับกุมเว็บพนันออนไลน์คราว หนึ่งหกแปด พบเส้นทางการฟอกเงินและจับกุมบัญชีม้าที่อยู่ในขบวนการนี้มีการจัดตั้งบริษัทรวม ยี่สิบสอง บริษัทพบบัญชีม้ามากกว่า ยี่สิบเจ็ด บัญชีที่ได้เปิดบริษัทบังหน้าโดยไม่มีการดำเนินการตามที่ขอจดทะเบียนแต่กลับใช้บัญชีเพื่อรับเงินและจ่ายเงินให้กับเว็บพนันออนไลน์อีกกว่า สิบ เว็บไซต์ซึ่งพบว่าเป็นการฟอกเงินให้กับธุรกิจสีเทาจนนำไปสู่การนำกำลังเข้าจับกุมเครือข่ายดังกล่าวภายใต้ปฏิบัติการขยี้ดวงใจทศกัณฐ์เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยปปง.เปิดให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอรับเงินคืนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด ภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นายพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนฟิลิปปินส์กล่าวว่าสหรัฐยึดถือฉันทามติตามสนธิสัญญาความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างกันและเวลานี้รัฐบาลสหรัฐกำลังกระชับความร่วมมือกับฟิลิปปินส์ด้วยการจะส่งกองกำลังปฏิบัติการพิเศษทวิภาคีมาฝึกซ้อมที่หมู่เกาะบาตานีสทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ใกล้กับไต้หวันแต่ก็เน้นย้ำว่าสหรัฐไม่ได้แสวงหาการทำสงครามแต่แสวงหาสันติภาพ